เมื่อวานไปซื้อกับข้าวแล้วซื้ออะไรไม่ซื้อนะซื้อขาไก่ตุ๋นอะไปซื้อขาไก่ตุ๋นร้านนั้นเจ้าของร้านเขาถามว่าเราอะเป็นญาติลุงพลใช่ไหมโอ้หนูเป็นแม่น้องชมพู่ค่ะต้องรีบตอบก่อนเลยชิงตอบก่อนเลย <laughs> ก่อนที่เขาจะอธิบาย พี่อินทร์พี่ยูโดสวัสดีค่ะ หน้าเหมือนยายแจ๋นก็เหมือนอยู่แล้วแหละพี่แต่ว่าอย่างน้อยอะเราก็ยังไม่เป็นห่วงกวยหงนะยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ <laughs> เนี่ยยังดีนะที่เป็นแค่แจ๊ะนะพี่ตองนะ ถ้าแจ๊ะได้เป็นห่วงกวยหงแล้วก็นะ <laughs> น่าจะร้ายกาจน่าดู <laughs> อืม <laughs> วันนี้มีใครอยากไปถาม ใครไปถามว่าทำไมเขาโกนผมครึ่งหัว <laughs> คือบ้านนู้นน่ะปกติเขาเครียดแล้วเขาก็จะโกนผมกันใช่ไหมคะ แต่ที่บ้านแม่สาไม่โกนนะ หมาสีนวลมีเรื่องเดียวมีเรื่องเดียวโอ้ใจหายหมดเลย จะไม่เล่าแล้วจะไม่เล่าแล้วใจหายหมด แต่มันก็มีคนนึงเหมือนกันนะผมตาดำด้วยเบ้าตาดำ อืม ผู้ชายจะตาดำผู้หญิงจะหัวเถิก <laughs> ถ้าใครชอบเล่านิทานนะผู้ชายจะเบ้าตาดำ <laughs> ผู้หญิงจะหัวเถิก <laughs> อืมถูกเขาเรียกว่าคนจินตนาการสูงนะพี่ตยาแต่ละวันแต่ละวันนี่จินตนาการได้ทุกวันอะน้องก็ทึ่งในความสามารถเหมือนกัน เล่านิทานได้ทุกเรื่อง แต่ว่าจะยังไงยังไงฝากทุกคนไปติดตามทองที่อยู่ในข้อมือด้วยนะ สงสัยมากเลยว่าทองที่อยู่ข้อมือนี่มันหายไปไหนนะทอง5 บาท ทอง5 บาทยังอยู่ไหมนะ ทอง5 บาทยังอยู่ไหมโปรดนำมาแสดงนะ ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าแต่มาขายกระเป๋าเพื่อที่จะเอาค่าน้ำมันขายกระเป๋าแล้วก็เป็นกระเป๋าเมียกระเป๋าที่แบบ ขายเหมือนขี้ทุกข์ขี้อยากแท้ขายเหมือนคนขี้อึดขี้อยากขายเหมือนคนไม่มีจะกินแท้ ของในบ้านมีแค่นี้หน่อยๆคือเอามาขายหลักร้อยเนี่ยนะ มันเหมือนคนไม่มีจะกินนะเว้ยเฮ้ย แล้วทำตัวเป็นพลเมืองดี ทำตัวเหมือนมีมากมาย แต่เอากระเป๋ามาขายเหมือนคนจนตอกอ่ะเหมือนขี้ทุกข์บ้านแม่สานี่นะบ้านคนอีสานเนี่ยคนอีสานเขาเอิ้นว่าคนขี้ทุกข์แบบนี้นะ คนขี้ทุกข์อวดรวย พอมีเขาหน่อยก็นอนโรงแรมกินร้านหรูอยู่สบายไปกินอาหาร15,000เที่ยวแสงสี แม่หนูริมสวัสดีค่ะ คุณธีรเจตพี่ไม่ชัดเจนค่ะเพราะว่าประแจแม่สาค่อนข้างจะดุนะคะพี่ธนูทวยสวัสดีค่ะนั่นนั่นนั่นจอบอยู่ใช่ไหมเนี่ยจอบอยู่เนี่ย คือสมบัติของเมียเนี่ย เอามาขายหลักร้อยนี่เฮ้ยเขาเรียกคนจนตอกนะเว้ยคนไม่มีจะกินนะ คือกระเป๋าแค่หลัก400 500นี่นะเขาไปหาซื้อในตลาดเอามาขายกันก็ขายได้เยอะแยะนะไอ้ของพวกนี้ถ้าจะมาขายกันหลัก400 500นี่ไปซื้อในตลาดเอามาลงทุนเอามาขายนี่ก็ มันมีเยอะแยะในตลาดเอามาค้าน่ะนะไปดูกระเป๋าในตลาดที่เอามาขายหลักร้อย400 500แค่นี้ไม่ถึงขั้นต้องไปเอาของเมียมาขายหรอก ถึงขั้นต้องไปหยิบของเมียมาขายแล้วมาขายหลักร้อยนี่นะเว้ยมันเหมือนคนไม่มีทางไปแล้วมันเหมือนคนจนตอกแล้ว ค่ะพี่จูนขอบคุณค่ะ จริงไหมทุกคนว่าไหมพี่ธนูทวย แม่เพลินจิตหวัดดีค่ะพี่เพลินจิตหวัดดีค่ะ ไม่ใช่แบบ โอ๊ยถ้าจะอย่างนั้นนะมันเป็นกันหมดทุกหัวผู้ค่ะ อย่าไปชี้ผู้ใหญ่อย่าไปชี้ อย่าไปชี้คุณควรดับไฟไม่ใช่ชี้ไปทั่ว ช่วยลูกบ้านดับไฟค่ะ ถึงจะมีอารมณ์แค่ไหนก็ต้องระงับไว้ ต่อหน้าต่อตาคนมากมายอ่ะเขาก็ไม่กล้าให้คำมั่นสัญญาไม่กล้าจะตกลงอะไรกับเราหรอกค่ะ นะเจ้าหน้าที่เขาก็จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ไม่อยากทำอะไรที่ทำให้ชาวบ้านต้องเสียหายต้อง ช้ำหรอกนะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว คือ หน้างานอ่ะเขาก็ต้องทำงานค่ะ สวัสดีค่ะพี่คลองขวัญ หน้างานเขาต้องทำงาน จะทำเหมือนยุคเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้นะ พี่เจตินสวัสดีค่ะ อืมใช่ค่ะพี่เจติน ครั้งหนึ่งแม่สาก็เคยท้อเหมือนกันนะเอาจริงเคยท้อเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่ท้อแล้วค่ะ ตอนนี้ฮึดสู้แล้ว สู้เพื่อตัวเองนะ ไม่ยุ่งใครสู้เพื่อตัวเอง ใช้ชีวิตดูแลชีวิตเราให้ดี ท้อเหมือนกันพี่นันน้องท้อมากตอนนั้นคือ เสียใจแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราด้วยรับไม่ได้กับ หลายๆอย่างนะมันแต่ว่าเรื่องแม่สามันจบไปแล้วแหละ พี่บุญเกื้อสวัสดีค่ะใช่ค่ะน้องไม่กลัวแล้วค่ะพี่บุญเกื้อเพราะว่าน้องไม่มีที่ดินแล้วนะคะน้องไม่มีที่ดินแล้ว วันไหนเหนื่อยวันไหนไข้ก็ไม่ขายของ วันไหนไม่ไข้ก็มาขายแบบนี้แหละวันไหนไหวก็มาขาย มีที่ให้ถาก <laughs> จะไม่เห็นน้องไปปลูกอะไรอีกแล้วจะไม่เห็นต้องขนถังน้ำไม่เห็นต้องอะไรอีกแล้วแหละจะไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นอีกแล้วแบกเครื่องตัดหญ้าอะไรแบบนี้อย่างมากก็หน้าบ้านนะ วันไหนขายของได้ก็ได้แพ็ควันไหนขายของไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไหวก็ขายไม่ไหวก็นอน <laughs> ถากหน้าบ้านเลยตรงนี้ไม่มีที่ให้ถาก บ้านนู้นน่ะเยอะอยู่ ข้างบ้านน่ะเยอะอยู่ พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ ไม่มีที่ให้ถากแล้วก็จะเหลือแต่นู่นนะคะสวนยางที่ให้ช่างวาไปกรีดนู่นแหละพอได้ให้ดิ้งไปเรียน น้องคงเอาตังคืนมาไม่ได้หรอกถ้าไม่ถูกหวย แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะพี่กนกก้อนยี่สวัสดีค่ะ แต่ว่าจะยังไงยังไงฝากทุกคนไปติดตามทองที่อยู่ในข้อมือด้วยนะ สงสัยมากเลยว่าทองที่อยู่ข้อมือนี่มันหายไปไหนนะ ทอง 5 บาท ทอง 5 บาทยังอยู่ไหมนะ ทอง 5 บาทยังอยู่ไหมอะ โปรดนำมาแสดงนะ ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า แต่มาขายกระเป๋าเพื่อที่จะเอาค่าน้ำมัน ขายกระเป๋า กระเป๋าแล้วก็เป็นกระเป๋าเมีย กระเป๋าที่แบบ ขายเหมือนขี้ทุกข์ขี้ยากแท้ ขายเหมือนคนขี้อึดขี้อยาก ขายเหมือนคนไม่มีจะกินแท้ ของในบ้านมีแค่นี้หน่อยๆ คือเอามาขายหลักร้อยนี่นะ มันเหมือนคนไม่มีจะกินนะเว้ยเฮ้ย แล้วทำตัวเป็นพลเมืองดี ทำตัวเหมือนมีมากมาย แต่เอากระเป๋ามาขายเหมือนคนจนตรอกอะ เหมือนขี้ทุกข์ บ้านแม่สานี่นะ บ้านคนอีสานเนี่ย คนอีสานเขาเอิ้นว่าคนขี้ทุกข์แบบนี้นะ นะ คนขี้ทุกข์อวดรวย พอมีเข้าหน่อยก็นอนโรงแรม กินร้านหรูอยู่สบาย ไปกินอาหาร 15,000 เที่ยวแสงสี แม่หนูริมสวัสดีค่ะ คุณธีรเจตที่ไม่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าประแจแม่สาค่อนข้างจะดุนะคะ พี่ธนูทวยสวัสดีค่ะ นั่นๆๆๆ จอบอยู่ใช่ไหมเนี่ย จอบอยู่เนี่ย คือสมบัติของเมียเนี่ย เอามาขายหลักร้อยนี่เฮ้ย เขาเรียกคนจนตรอกนะเว้ย คนไม่มีจะกินน่ะ คือกระเป๋าแค่หลัก 400 500 นี่นะ เขาไปหาซื้อในตลาดเอามาขายกันก็ขายได้เยอะแยะนะ ไอ้ของพวกเนี้ย ถ้าจะมาขายกันหลัก 400 500 นี่ไปซื้อในตลาดเอามาลงทุนเอามาขายนี่ก็ มันมีเยอะแยะในตลาดเอามาค้าน่ะ นะ ไปดูกระเป๋าในตลาดที่เอามาขายหลักร้อย 400-500 แค่นี้ไม่ถึงขั้นต้องไปเอาของเมียมาขายหรอก ถึงขั้นต้องไปหยิบของเมียมาขายแล้วมาขายหลักร้อยนี่นะเว้ย มันเหมือนคนไม่มีทางไปแล้ว มันเหมือนคนจนตรอกแล้ว ค่ะ พี่จูน ขอบคุณค่ะ จริงไหม ทุกคนว่าไหม พี่ธนูทวย แม่เพลินจิตหวัดดีค่ะ พี่เพลินจิตหวัดดีค่ะ